บางทีเส้นทางที่เราจะเลือกเราไม่ได้เลือกมันแต่มันเลือกเราเงินเดือนนักข่าวน้อยกว่าเงินเดือนเล่นดนตรีอีกแต่สุดท้ายมันต้องเลือกไงถ้าฝันเราใหญ่อะเรามีเวลาทำมันต้องมาเว้ยมีช่วงแบบชีวิตมันก็จะแย่นะมันก็เคยแบบถูกไล่ออกไม่ผ่านโปรมาแล้วอะไรเงี้ยไอ้ความสามารถอย่างเราว่าเราทำมันได้นะแต่ทำไมเราถึงทำอะไรได้แย่มากในช่วงเวลานั้น สวัสดีครับผมเจวรปัฐผู้ประกาศข่าวจากไทยรัฐทีวีแล้วก็ channel ฟุตบอลไทยชื่อว่าคิดไซโค้งนะครับ เป็นพี่คนโตนะครับมีพี่น้องสองคนมีน้องสาวคนหนึ่งบ้านก็ไม่ได้ร่ำรวยมากมายครับพ่อก็ทำงานเป็นพนักงานรัฐวิสาหกิจตอนนี้แกก็เกษียณแล้วส่วนแม่เนี่ยก็เป็นแม่บ้านตอนนี้แม่ก็ชีวิตก็คือวันๆหนึ่งแกก็ไปช่วยน้าคือน้องสาวผมเขาก็ ไปขายของทำไปก็ได้เป็นแบบค่าจ้างรายวันเหมือนกับคนแก่แกไม่มีอะไรทำก็อยู่บ้านไป ฝันแรกเนี่ยอยากเป็นศิลปินเป็นนักร้อง ก็ยังทำอยู่ทุกวันนี้แล้วแต่ก่อนก็เคยเล่นแบบดนตรีกลางคืนด้วยแต่ว่าเราไม่ได้มีความฝันว่าจะต้องเป็นแบบเป็นนักร้องอาชีพอะไรมากแต่พอมาเล่นกับเพื่อนตอนมัธยมอย่างเงี้ยมันก็เหมือนมีไฟมีความฝันแบบแต่สุดท้ายมันก็ไม่ได้เป็นตามที่หวังแต่ว่าสิ่งที่ยังรู้สึกว่าภูมิใจคือเฮ้ยไอสิ่งที่เราทำมานั้นน่ะมันหาเลี้ยงเราได้ช่วงหนึ่งเพราะว่าช่วงตอนที่เรียนก็ถือว่ามีรายได้ตรงนี้มานะทำให้เรารู้สึกว่า มันเป็นการทำงานแล้วได้เงินมากกว่าการเป็นมนุษย์เงินเดือน ที่ไม่ต้องรอตอนเรียนจบอะฝันที่สองอยากเป็นผู้กำกับภาพยนตร์ซึ่งก็ได้ไปทำอยู่ในแวดวงภาพยนตร์โฆษณาอะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็ยังไม่ได้ถึงการเป็นแบบผู้กำกับได้สักทีหนึ่งแต่ว่าอันนี้ก็จะเป็นฝันที่คิดว่าวันหนึ่งก็น่าจะได้กลับมาทำถ้าเราได้ทำงานตัวเองเงี้ยพวกการกำกับภาพยนตร์หรือว่ามิวสิกวิดีโออะไรมันก็ไม่น่าจะเป็นสิ่งที่ยากสำหรับเรามากช่วงปี3ปี4ที่รู้สึกว่า ชอบนิเทศศาสตร์ชอบแบบพวกข่าวชอบพวกงานโทรทัศน์งานวิทยุอะไรเงี้ยครับก็เลยเอาจริงเอาจังช่วงปีนั้นแล้วก็ค้นหาตัวเองโดยที่ ว่างๆก็มีโอกาสไปรับจ็อบเป็นพวกแบบเด็กแบกไฟแบกนู่นแบบนี้คืออยากเป็นผู้กำกับหนังไงตอนนั้นอะฝันที่สูงที่สุดอะนะถ้าไม่นับนักร้องเงี้ยเพราะเราคิดว่าเราเรียนจบนิเทศมาเฮ้ยมันอาจจะไปในเวนั้นได้แต่จริงๆมันเป็นงานที่ยากมากครับไปทำหนังอยู่ช่วงหนึ่งก็เคยมีช่วงแบบชีวิตมันก็จะแย่นะมันก็เคยแบบถูกไล่ออกไม่ผ่านโปรมาแล้วอะไรเงี้ยซึ่ง ก็คิดว่าจริงๆตอนนั้นเสียใจมากแต่ว่าวันนี้พอกลับมาทำในสิ่งที่3ก็คือผู้ประกาศข่าวเงี้ยแล้วเป็นกีฬาที่เราชอบเราเลยรู้ว่า บางทีเส้นทางที่เราจะเลือกอะมันไม่ได้เราไม่ได้เลือกมันอะแต่มันเลือกเราแล้วก็ฝันสุดท้ายเนี่ยคือการเป็นผู้ประกาศข่าวซึ่งมันก็ควรจะปนอยู่ในเรื่องของการพากย์ฟุตบอลอะไรด้วยเพราะว่าเราตอนเด็กๆเราก็ชอบเล่นเกมฟุตบอลแล้วเราก็เหมือนเด็กทั่วไปครับเวลาเราเล่นเราก็จะพากย์ไปด้วยอะไรประมาณนี้ครับสุดท้ายมันก็ไล่ตามฝันเลยนะมันเป็นตาม step เลยพออยากเป็นศิลปินมันเป็นไม่ได้แต่ก็ไม่ได้ทิ้งก็ทำมาเรื่อยๆนะครับระหว่างที่เป็นนักข่าวก็เล่นดนตรีกลางคืนสลับไปด้วย ตั้งแต่เด็กๆประมาณสัก ประมาณทั้งม.2 ม.3 เนี่ยเริ่มแล้วแต่ว่ายังไม่ได้เล่นดนตรีกลางคืนถึงแบบเป็นอาชีพแบบทุกวันแต่ว่าช่วงที่เล่นแบบทุกวันจริงๆอ่ะหลังจากที่จบมหาลัยแล้วประมาณสักทำงานได้2ปีอ่ะตั้งแต่ปีที่2ถึงปัจจุบันน่ะก็คือเล่นมายาวต่อเนื่องเลยนะครับยาวมาถึงประมาณสัก 25-26 อ่ะผมก็ต้องเลิกเพราะว่า ได้ทำงานเป็นสื่อกีฬาที่สยามกีฬาซึ่งตอนนั้นน่ะ มันมีงานหน้าจอที่เราต้องอ่านข่าวไปทำข่าวข้างนอกแล้วมันเลิกไม่เป็นเวลาแล้วมันต้องตอนนั้นตัดสินใจยากมากว่าเฮ้ยดนตรีเราก็เล่นอยู่ แล้ว เฮ้ยมันก็เป็นรายได้ แล้วไอเนี่ย เงินเดือนนักข่าวน้อยกว่าเงินเดือนเล่นดนตรีอีกแต่สุดท้ายมันต้องเลือกไงว่าถ้าฝันเราใหญ่อะเรามีเวลาทำสักตอนนั้น25-26ผมว่ามันไม่เยอะหรอกถ้าสัก 3-4 ปีมันจะขึ้นมันต้องมาเว้ยก็เลยตั้งใจทำแล้วก็เลิกเล่นดนตรีเลยแล้วก็บอกเพื่อนที่วงใหม่ซึ่งแบบเขาก็เข้าใจกันอะไรเงี้ยซึ่งทุกวันนี้ทุกคนก็ยังเล่นดนตรีกลางคืนอยู่กลุ่มนั้นเริ่มตอนที่ ทำงาน ปีที่2ครับปีแรกเนี่ยผมเป็นช่างภาพแล้วก็ผมก็ต้องมาตัดต่อด้วยเวลาที่เราไปถ่ายงานข้างนอกอย่างเงี้ยก็ผมไม่รู้ตำแหน่งมันคืออะไรนะแต่ว่ามันก็เป็นพนักงานแบบฟรีแลนซ์ที่เนชั่นทีวียุคนั้นแต่ว่าเราก็ได้ทำงาน กับพวกรายการฟรีทีวีหลายรายการสมัยนั้นก็มีสยามเช้านี้ช่อง 5 มี ข่าวข้นคนข่าวยุคหนึ่งที่ไปอยู่ช่อง 9 แล้วก็มีจมูกมดช่อง 7 ตอนนั้นผมประจำคือผมต้องช่วยพี่จอมขวัญเหล่าเพชรเป็นช่างภาพให้เขาเวลาไปถ่ายข้างนอกโอ้เด็กๆก็ทำงานก็เราก็ไม่รู้นะไม่มีใครมาฝึกมาสอนเราอ่ะบางทีก็โดนดุโดนว่าบ้างแต่เราก็รู้สึกว่าเราก็ทำเต็มที่เท่าที่เราทำไหวนะตอนนั้นในมุมมองเด็กๆจากนั้นเนี่ยผมก็ออกมาอยู่ฟีโนมีนาเป็น post producer ครับก็คอยดูเบื้องหลังงานประเภทพวกตัดต่อหรือว่างานคอมพิวเตอร์กราฟิกเนี้ยซึ่งเราไม่ได้มีความรู้พื้นฐานหรอกจริงๆเราอยากเข้าไปเพราะว่าเราอยากเป็นผู้ช่วยผู้กำกับ มีจุดหนึ่งที่เรารู้สึกว่า เฮ้ย ไอสิ่งที่เราชอบเนี่ยทำไมเราทำมันไม่ได้เลยอันนี้ก็ยังเป็นปมในใจผมนะทุกวันเนี้ยผมยังอยากกลับไปแก้ตัวมากเลยว่า ไอความสามารถอย่างเราว่าเราทำมันได้นะแต่ทำไมเราถึงทำอะไรได้แย่มากในช่วงเวลานั้นตอนนี้ผมออกจากฟีโนมีนาเนี่ยมันเคว้งมากเพราะว่าเราไม่ผ่านโปรใช่ไหมแล้วเราก็ไม่ได้คิดว่า เราจะต้องว่างงานผมสมัครไปที่FM 96 ซึ่งตอนนี้ไม่มีละมันเป็น Sport Radio นะครับจริงๆมันก็อาจจะ เขาชอบบอกว่าเป็นเครือญาติกับสยามกีฬาจริงมันก็ประมาณหนึ่งนะครับแต่มันก็แยกกับบริหารจัดการชัดเจนนั่นแหละแต่เพียงแค่ว่ามันเป็นบริษัทในเครือนะยุคนั้น แล้วตอนนั้นผมก็ไปทำวิทยุ มันก็ค่อยๆไต่ step นะกว่าจะไปทำทีวีหลังจากที่ทำทีวีโดยที่ไม่ใช่เป็นเบื้องหน้าผมก็มาทำอันเนี้ยผมก็เป็นผู้สื่อข่าวแล้วก็เริ่มต้นทำเว็บไซต์ไทยลีกออนไลน์ในยุคที่ผมว่าน่าจะเป็นเว็บไซต์ฟุตบอลไทยแรกๆนะที่มันก็มีชื่อพอสมควรแล้วมันก็เป็นช่วงบอลไทยประมาณปีสัก 2008-2009 ที่มันกำลังแบบไม่ใช่ลูกผีลูกคนอ่ะมันเป็นช่วงที่แบบมันกำลังขึ้นมาแล้วมัน ก็ยืนระยะมาถึงทุกวันนี้ที่มันมีมูลค่ามานะครับผมก็ทำตรงนั้นมาแล้วผมก็อยู่ที่ 96 เนี่ยได้ประมาณสักถ้าผมจำไม่ผิดนะไม่ถึงปีครับประมาณสัก8 เดือน 9 เดือนผมก็มาอยู่ที่สยามกีฬาทีวี นั่นแหละอันนั้นก็คือจุดที่ผมเลือกเลยว่าผมจะเป็นผู้สื่อข่าวกีฬาแล้วจะมาจับต้องฟุตบอลไทยแล้วซึ่งเราไม่ได้มีความรู้ฟุตบอลไทยมากเท่าคนอื่นไงเพราะว่าเราก็อ่านผ่านๆตามหนังสือพิมพ์เราเป็นเพียงแค่คนเสพข่าวแต่พอเราต้องลงมาเจาะข่าวเองทำข่าวเองเราก็เลยรู้ว่าบางอย่างที่เรารู้เยอะมากๆเนี่ยเราคุยกัน โดยที่มันแบบ off record เนี่ยมันไปได้หมดอะทุกเรื่องอะเนื้อหาแต่สุดท้ายพอเรานำเสนอไปเนี่ย เราจะทำยังไงเพื่อให้คนรู้ว่าสิ่งที่เราจะเล่าอะมันเป็นเรื่องนี้นะแต่มันบอกหมดไม่ได้ซึ่งผมว่าเดี๋ยวนี้ คนที่เขาเสพข่าวเขาฉลาดขึ้นแล้วครับคือผมว่าการที่เราทำอะไรสักอย่างแล้วเราจะหลอกเขาเนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายแล้ว ผมว่ามันเกินคาดนะในมุมผมนะเพราะว่าผมรู้สึกว่า ผมก็ประสบความสำเร็จเกินกว่าที่ผมคิดไว้ แต่ถามว่ามันน่าพอใจไหมมันยังไม่หรอกเพราะว่ามันยังมีโปรเจกต์หลายอย่างที่ เราไม่สามารถจะทำกับบริษัทได้ กับบริษัทที่เราอยู่อะสังกัดเราอะเราก็พยายามสร้างมันขึ้นมาเองอย่างเราทำคิดไซโค้งเนี่ยมันก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่เรารู้สึกว่า มันทำผ่านองค์กรแล้วมันไม่ใช่ตัวตนเราอะผมก็เลยรู้สึกว่าผมต้องออกมาสร้างตัวตนเองก็คิดว่าเนี่ยจะเป็นสิ่งที่ผมจะทำหลังจากนี้นอกจากคิดไซโค้งก็อาจจะมีอย่างอื่นด้วยที่เราคิดว่าเราอยากจะทำเพื่อตอบสนองความต้องการตัวเอง หลายคนที่อยู่ผมน่าจะทราบดีว่ามันก็เหมือนกับ โอ้ถ้าจะบอกว่าเป็นโรงเรียนเหรอ มันมากกว่านะมันเป็นโรงงานที่แบบว่ามันไม่มีเวลาที่ไฟปิดอ่ะมันทำงานตลอดเวลาแล้วก็ใครทำมากได้มากแต่มันไม่ได้หมายถึงเรื่องของเงินนะครับคือเรารู้แล้วว่าอาชีพนักข่าวบางทีน้องๆเนี่ยจะดูอยู่เนี่ยจะบอกว่าเป็นนักข่าวมันสบายจังเลยได้ไปเที่ยวต่างประเทศได้ไปดูบอลฟรีไปทำนู่นทำนี่แต่พอเรามาทำเองอ่ะถ้าคุณใจไม่รักนะคุณจะเบื่ออาชีพนี้ทันทีเพราะสุดท้ายอ่ะมันจะทำอะไรซ้ำๆเดิมๆอยู่ทุกวันแต่ว่าถ้าคุณถามหาคุณภาพจากตัวคุณอ่ะคุณจะมีการบ้านให้คุณได้แก้ทุกวันซึ่งสยามกีฬามันมีปริมาณงานที่เยอะมากแต่ถ้าเกิดว่าเราคิดถึงปริมาณที่เราได้ทำอ่ะแล้วเราปรับให้มันเป็นคุณภาพอ่ะผมเชื่อว่ามันจะมีจุดยืนแล้วมันก็สามารถที่จะมีตัวตนได้ในสังคมฟุตบอลไทยหรือสังคมกีฬาครับ ผมชอบพี่โย่ง เพราะว่าเราผูกพันกับเขาตั้งแต่เด็กๆนะผมว่ายุคนี้เด็กหลังรุ่นนี้อาจจะไม่ทันแล้วเราทันเจาะสนามเราติดตามเจาะสนามช่วงบ่ายๆซึ่งมันเป็นอะไรที่ไม่น่าเชื่อว่าแบบเด็กทุกคนที่ชอบกีฬาเฮ้ยทำไมแบบ มันเลือกที่จะต้องเปิดหน้าจอรอดูเสียงของผู้ชายคนนี้อะไรเงี้ยแต่พอหลังจากหมดยุคพี่โย่งไปผมว่าถ้าผมชอบการบรรยายผมก็ชอบพี่หนุ่ยเอกราชนะ สองคนแต่ว่าจริงๆถามว่าเป็นครูไหมอ่ะ ผมว่ามันเป็นแรงบันดาลใจให้เรามากกว่าแต่ว่าเรามาหาตัวตนเราเนี่ยตอนที่เราได้บรรยายฟุตบอลไทยที่อยู่วิทยุ 96 ครับตอนนั้นเนี่ยคือผมจำได้ว่ามันไม่มีคนบรรยายมันจะมีเหตุการณ์อะไรแปลกๆเงี้ยมันเหมือนละครนะแต่จริงๆมันคือเรื่องจริงเหมือนกับตอนนั้นเนี่ยคนบรรยายหลักเนี่ยเขาไม่ได้ใช้ คนทำฟุตบอลไทยเพราะว่าตอนนั้นเราเป็นนักข่าวเราต้องออกไปวิ่งข้างนอกหรือไปโทรเช็คข่าวเพื่อเอามาลงวิทยุ แต่สุดท้ายช่วงนั้นน่ะผมก็ประกบกับพี่วีระ กีรดำรงศักดิ์ซึ่งเขาก็เป็น เหมือนกับเป็นผู้ประกาศหลักของวิทยุอยู่แล้วเขาก็ต้องบรรยายจัดรายการอะไรเงี้ยแต่ว่าเขาไม่เคยบรรยายฟุตบอลไทยคือเขาก็สามารถไหลไปตามสถานการณ์ได้แต่เราเนี่ย เราพร้อมอยู่แล้วเพราะว่าเราติดตามมาต่อเนื่องแล้วเราก็รู้สึกว่าเรา ก็พอมีดีบ้างนะที่จะพอสามารถบรรยายให้มันสนุกได้กับความเป็นวิทยุซึ่งวิทยุมันไม่ต้องใส่ข้อมูลอะไรเยอะมากแต่มันต้องใส่สิ่งที่ทำให้คนฟังแล้วสามารถเห็นภาพว่าตอนนี้ มันกำลังเกิดอะไรขึ้นในสนามผมก็เป็นสไตล์แบบผมชอบเล่าเรื่องอยู่แล้วผมก็เลยทำออกมาผมคิดว่ามันก็น่าจะดีพอสมควรนะตอนนั้นเพราะว่า ตอนแรกเนี่ยพี่วีระเขาบรรยายก่อนแล้วเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็มีจังหวะที่ผมแทรกเขาแล้วผมบรรยายไปเขาก็เลย ผายมือบอกว่า เอาเลย ผมบรรยายจนจบเกมมันก็เป็นโอกาสเรื่อยมาแล้วเราก็มีโอกาสไปบรรยายฟุตบอลไทยตามสนามบอล ซึ่งเขาก็หาแบบเทคโนโลยีไป support นะให้มันสามารถถ่ายทอดสดคู่ขนานกับทีวีได้ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยบางคนก็เริ่มได้ยินเสียงเราแล้วว่าเฮ้ยเราเป็นคนบรรยายฟุตบอลไทยผ่านทางวิทยุนะครับอันนั้นคือจุดเริ่มต้นครับน่าจะ3 ปีถ้วนๆครับ คือตอนแรกผมตั้งเป้าหมายว่าถ้าผมอยู่สยามกีฬา3 ปีแล้วผมเก็บเงินไม่ได้ 100,000 บาท ผมจะไม่อยู่ 100,000 เนี่ยหลายคนบอกว่าอุ้ยมันนิดเดียวถ้าเกิดเป็นมนุษย์เงินเดือนแต่สำหรับนักข่าวอ่ะมันเงินเดือนหลักหมื่นกว่าบาทเนี้ยมันไปต่อไม่ได้นะมันเรามีทั้งค่ารถมีทั้งค่าบ้านค่าไปเช่าหอค่าน้ำมันอะไรเงี้ยมันไม่พอผมก็เลยตั้งเป้าว่าเหมือนกับตั้ง challenge ว่าถ้าอยากให้กูอยู่ต่อ มันต้องเก็บให้ได้ แล้วมันเก็บได้ประมาณ 80,000 กว่าบาทแต่มันมีเหตุให้มีอันให้ต้องใช้เงินอันนั้นคือหนึ่งประเด็นเหมือนกับมันอยากให้เราออกอะแหละแล้วมันมีอีกหนึ่งเหตุการณ์คือเหตุการณ์ที่มันน่าน้อยใจซึ่งอันนี้ขอละไว้แล้วกันแต่ว่ารู้กันกับคนในสยามกีฬาด้วยกันอาจจะรู้เรื่องนี้จากผม ผมตัดสินใจว่าผมจะออก แล้ว ผมก็เปิด เว็บไซต์หาสมัครงานก็ไม่รู้ว่ามันมาตรงกับตรงนี้ได้ไงว่าไทยรัฐทีวีเขาจะทำดิจิตอลทีวีซึ่งเขาก็อยากเป็นที่แรกนะครับเขาอยากเป็นที่แรกแล้วเขาก็มีรับสมัครตำแหน่งผู้ประกาศข่าวซึ่งจริงๆถ้าเกิดว่ามันมีรับสมัครผู้สื่อข่าวอ่ะผมคงเลือกอันนั้นไปก่อนแต่พอดีองค์กรอ่ะมันเริ่มต้นสร้างผู้ประกาศข่าวก่อน ผมก็เลยเลือกมาทำผู้ประกาศข่าวผมก็มาคัดตอนนั้นประมาณสักโหเหมือนเดอะสตาร์ เหมือนพวก AF อ่ะ 2,000 เขาบอก 2,800 กว่าคนนะครับผมจำได้ว่าผมรหัสเท่าไหร่วะผมรหัส8 86 89ไม่รู้อะผมก็มาคัดเหลือจาก 2,800 กว่าคนมันเหลือสัก ถ้าจำไม่ผิดเหลือ24มั้ง เราก็อยู่ใน24แต่ว่ามันก็มีคนสละสิทธิ์อะไรไปด้วยมันก็เลยมาเหลือสุดท้ายเนี่ยเหลือ17คนซึ่งเราก็เป็นหนึ่งในนั้นเราก็อยู่มาตั้งแต่ปีแรกที่เขายังไม่ได้มีโอ้โหมีโครงสร้างอะไรเลยอะจนตอนนี้ก็อยู่มาเนี่ยครับปีที่7ที่8แล้วครับ ผมว่าเขาก็ให้อิสระผมดีนะ คืออิสระที่ว่าเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องของการที่เราจะไปทำงานที่ไหนให้สัมภาษณ์กับใคร หรือว่าเราจะไปพูดตรงๆเราจะไปบรรยายฟุตบอลที่ไหนอะไรเงี้ยเราก็แจ้งเขาเข้าตามตรอกออกตามประตูแต่ว่าผมว่าเขาเห็นแล้วเขาเข้าใจว่า เราอะทำงานให้องค์กรคุ้มค่าเพียงพอจนเราสามารถที่จะ เป็นแบรนด์ของไทยรัฐเพราะแต่ก่อนเนี่ย ผมยังล้างภาพสยามกีฬาค่อนข้างจะยากนะครับผมอยู่ไปพอสมควรตอนที่ผมหายไปเนี่ยหลายคนก็คิดว่าผมไม่อยู่สยามกีฬาด้วยซ้ำตอนที่ผมเปิดตัวกับไทยรัฐอะไรเงี้ยแล้วคิดว่าเฮ้ยเราอาจจะมาทำแบบเป็นฟรีแลนซ์ที่นี่อะไรเงี้ยครับเราก็ล้างภาพจนวันนี้เราก็เป็นแบบเป็นเจไทยรัฐแล้วแล้วก็ผมรู้สึกว่าที่เนี่ยให้อิสระในการที่จะนำเสนอข่าวกับผมตั้งแต่แรกแล้วไม่ว่าผมจะพูดอะไรวิพากษ์วิจารณ์อะไรก็ตามไม่ว่าจะถูกหรือผิดอย่างเงี้ย ผมว่าเขาไม่เคยมีการตั้งคำถามเลยว่าเฮ้ยเบาๆหน่อยอย่าไปวิพากษ์วิจารณ์เขามากอะไรเงี้ยผมว่าเขาให้อิสระในการสร้างตัวตนกับผมอะไรเงี้ยผมชอบมุมนี้แล้วผมก็รู้สึกว่า ความเป็นไทยรัฐมันก็ยูนิคอยู่แล้วอะมันก็มีความที่ น่าจะเป็นสื่อที่ณวันนี้มันก็ยังมีความ impact อยู่ในตัวอยู่แล้วครับ ตอนนี้ผมจะพา ขึ้นมาที่ชั้น6นะครับซึ่งในตึกเนี้ย ชั้น6มันก็ จะเป็นที่ทำงานของ กองบรรณาธิการก็จะมีพวกโต๊ะกีฬาโต๊ะบันเทิงอะไรเงี้ยเดี๋ยวจะดูส่วนที่ผมทำงานให้ มันมียังไงบ้าง อันนี้ก็จะเป็นฝั่งพวกกีฬา นู่นนะโปรดิวเซอร์ผมก็กำลังจัด เตรียมรายการสดที่เราจะทำมันอยู่แล้วก็กลางคืนก็จะมีน้องที่เขาเป็นพวกทีมงานข่าวกีฬาออนไลน์เงี้ยเขาก็จะทำ ข่าวตอนกลางคืนนะครับก็จะมีน้องปุณอยู่ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นพวกนักข่าวกีฬาไทยอันนี้จะเป็นพวกโปรดิวเซอร์ ทั้งหมดอันนี้คือฝ่ายกีฬาทั้งหมดเลย เวลาเราจัดรายการออนไลน์ก็ จะมีพื้นที่ตรงนี้ เอาไว้ทำรายการออนไลน์ ส่วนใหญ่ผมก็จะจัดรายการออนไลน์ตอนเย็นๆนะครับ ก็ทำกัน 3-4 คน นะครับเป็นงานประจำอยู่แล้วนอกเหนือจากทำข่าวใน ช่วงเช้าเที่ยงค่ำอะไรวันนี้นะครับนี่ก็เป็นงานหลักๆฝั่งนู้นก็เป็นกราฟิกส่วนโต๊ะผมมาไม่ไปเพราะโต๊ะผมรกมากนะครับ คือไปโต๊ะผมนี่เหมือนไปป่าอเมซอนเลย จะหนักอยู่เหมือนกันอันนี้ก็คือพื้นที่ทำงานนะครับโดยส่วนใหญ่ที่ใช้ชีวิตอยู่นอกเหนือจากการพากย์กีฬา อันนี้ผมก็จะไปอยู่แค่นี้ชั้น6ชั้น3ไปแต่งหน้าแล้วก็ไปชั้น1เมื่อกี้ก็จะไปจัดรายการไปอ่านข่าวไปภาคกีฬาก็คือใช้ชีวิตตรงนี้แหละ วันหนึ่งก็หลายชั่วโมงอยู่ครับ เดี๋ยวเราไปเตรียมตัวกันน้าติงน่าจะมาถึงแล้วเดี๋ยวเราไป เตรียมตัวก่อนเข้ารายการสดกันนะครับ ตอนนี้ก็ เป็นสตูนะครับที่ เราจะ ใช้ภาคกีฬากัน ตอนนี้ทีมงานเขากำลังเตรียมงานอยู่
เร็วๆคนละชิ้นเดี๋ยวมันไม่หมด
อันนี้ทีมงานที่น่ารักของเราทุกคน
ถามว่าเพื่อน
เดี๋ยวเวลาสักประมาณ
เอาเลย
20 นาทีนะครับเดี๋ยวก็
กลับไป
เข้า ถ่ายทอดสด อันนี้ก็จะเป็น
ตัวมีน้อยแน่นอน
สตูก่อนที่เขาจะมาเตรียมงานกันสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวก็จะมีช่างภาพประจำอยู่ตามกล้องต่างๆอันนี้ก็เป็นโต๊ะภาพ อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งกีฬาที่ผม พากย์ที่ไทยรัฐนะครับ ส่วนใหญ่ก็ จะมี อุปกรณ์ส่วนตัวก็นี่แหละอันนี้ก็มีไวเลสแล้วก็อันนี้ก็เป็นข้อมูลแต่อันเนี้ยส่วนใหญ่ผมจะพกไว้ก็จะมีน้ำชากับ อกไก่ปั่น ผมจะต้องติดไว้ตลอดเพราะว่าบางทีเรา พากให้เป็นเวลาแล้วมันหิวอะแต่ก่อนแบบเหมือนจะเป็นโรคกระเพาะก็เลยติดอาหารไว้ตลอดอาจจะกินหรือไม่กินก็ได้อะไรประมาณนี้นะครับเพราะว่าอกไก่ปั่นมันก็เหมือนกับ อาหารมื้อใหญ่มื้อหนึ่งอะไรเงี้ยผมก็จะจิบไปเรื่อยๆบางทีก็กันหิวได้ช่วงหลังก็เลยรู้สึกไม่ค่อยมีปัญหาในการใช้ชีวิตหรือว่าเวลาจะพากกีฬายาวๆบางทีอย่างกีฬาเนี้ยมันพากหลายชั่วโมงมากบางทีก็5-6 ชั่วโมงได้เหมือนกันถ้าเป็นแบบศึกใหญ่ๆไม่เหมือนฟุตบอลไงฟุตบอลมัน2 ชั่วโมงได้อะไรแบบนี้มันก็อาจจะ มีระยะเวลาในการทำนู่นทำนี่หน่อยแต่เวลาทำจริงๆผมเป็นคนแปลกหนึ่งคือ ผมชอบตื่นเต้นเวลาแบบก่อนมันจะเริ่มอะไรเงี้ยพอเวลา เราทำนู่นทำนี่เสร็จแล้วมันไม่อยากกินอะไรอ่ะต้องรอให้เสร็จก่อนพอเสร็จปุ๊บมันก็เหนื่อยแล้วไม่อยากกินก็นอน นี่แหละครับนี่ก็คือ ความพร้อมอีกสักแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมกับน้าติงก็จะพากตรงนี้ เดี๋ยวเจอกัน สิ่งสำคัญคือผมโดนแฟนบอลด่าผมไม่สนใจนะเพราะผมรู้สึกว่าผมรู้ว่าผมทำอะไรแต่ที่ผมแย่เนี่ยผมรู้สึกว่าผมโดนคนในวงการด่ามันก็มีประโยคนึงที่ผมรู้สึกไม่ดีก็คือแฟนบอลท่านหนึ่งก็บอกว่ามันคิดว่ามันเป็นใครว่ามันรู้จักฟุตบอลไทยดีแค่ไหนประโยคนี้ประโยคเดียวเลยเขาบอกว่าเดี๋ยวมึงเจอกู ก็เดี๋ยวกูจะทำให้ดูว่ากูรู้จักฟุตบอลไทยดีแค่ไหนผมก็เลยเริ่มทำคิดไซโค้งตอนนั้นแหละครับ